mm -hmm. พวกเรม่ไดจิหรอเลือลอกรดื่มหน่อนี่เบเกอร์อลโลวลเลอรอุทาที่เนาะเลท์ฟาร์โพเลอร์ดูหนหนอนี่เด็จื๊อที่เนาะกรนมาสการพพาคุณทุกท่านนะคะพวกเราเป็นตัวแทนของเด็กเรายบ้านเดนค่ะจะมาขับร้องทาบูโคูค่ะเชิญมาฟังไดเลยค่ะ ¡Gracias! Uh -huh. uh -huh. so mm -hmm. เอีเยพะสิว่าขึเรื่องอุทารเยเนาะอ่าก็อไหว้ขอลาบขึ้นอย่างไม่จัดเลอ่อมาอุทารมี่จัดเนาะอยากได้จะใครอุทาเหรือพิธีบ้านอดีเนาะอ่าก็เืออู้ดีเลื่ออ่าพูดน่อเลือหนอแดเนาะอ่าชุดใหเนาะอ่าอุทาอุทาเป็นแรเล้อูแวเนาะูแกอเาอ่าพักว่าทาอาพักว่าทาอแเลืออ่าเวถ้าชีเวเนาะ

อุกนาะเทากตาชานเนะอเกพัน้งานเนาะเลิกพ่อบ้านเลิกไม่หาปูเนาะอันนี้เดี๋ยวกเทตาลาซานเนะกือเหเราพี่ว่าผู้เลนหนกกินอีทายเนาะอายุบอเล่นนวกขีนชปอมุกกะากี้นา

belas que nem oh, ah. who made... Isso é uma video, oh. 何<う>